大家好，今天我们学习汉语วันนี้เรียนอ่าอ่าภาษาจีนกับครูปุ้มปุ้ย hsk หนึ่ง ตอนที่หกทับสิบแปด แล้วนะคะ วันนี้มาเรียนคำว่าจี แปลว่ากี่หรือเท่าไหร่今天是几月几号วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ今天是几月几号ถามแบบนี้เลยเจแปลว่าบ้านนะคะ บ้านในที่นี้แต่งลองแต่งประโยคสินะคะ มันแปลได้สองอุ้ยสามความหมายแน่บ้านครอบครัวหรือว่าแห่งนะคะ我的家很大บ้านฉันหลังใหญ่มากๆเลย泰国人是一家คนไทยคือครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็这家很漂亮บ้านหลังนี้ที่แห่งนี้นะคะ ที่แห่งนี้สวยงามมากๆ โอเคเจ้าเจ้าแปลว่าเรียกนะคะ อ่าตรงนี้ครูปุ้ยจะใช้ประโยคข้างล่างแล้วกันเนาะ你的哥哥叫什么名字พี่ชายของคุณมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ มีชื่อว่าอะไรก็ได้นะใช้คำว่ามีชื่อว่าอะไร今天วันนี้今天是几月几号เหมือนประโยคเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องเฉลยให้เขานะคะอ่าเจียวเก้าเก้าคืออะไรนะคะ เลขเก้านะคะ现在九点了นะคะ现在九点了ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะคะ开开แปลว่าเปิดนะคะ请开门请开门เปิดประตูให้หน่อยค่ะ我会开车ฉันขับรถเป็นนะคะ สนใจเรียนบทเรียนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นศัพท์การเขียนหรือแม้แต่เรื่องของการใช้พจนานุกรมนะคะ แล้วก็มันจะมีบทเรียนที่รองรับก็คือเรื่องของตัวเต็มตัวย่อนะคะ แล้วก็มีบทเรียนในส่วนของการจำเนาะ เราจะทำยังไงให้จำได้ว่า แต่ละแต่ละคำอะค่ะ มันมีการเขียนยังไง เราจะมีจำนวนเส้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทเรียนเล่นเส้นตรงนั้นจะมี สาม บทนะคะใน หนึ่ง เซตนะคะ รองรับอยู่บทละ สองพัน บาท ทักไปที่ lineOA แอท สี่ ห้า หก mbxu ความจริงภาษาจีนมันมีบทมากกว่านี้เยอะเลยนะคะ ต้องลองเข้ามาสอบถามดูนะคะ บทละ สองพัน นะคะค่ะแต่ไอคัดจีนคือปุ้ยคุงปุ้ยใจเจียน。